ช้านี่ไม่มีที่ยืนครับ
อืมใช่
บอกเลยเสียช้าไม่มีที่ยืนเลย
อันนี้แยกเป็นหมวดหมู่ใช่ไหมท่านผู้การครับ
ใช่ครับผมก็แยกเป็นใช่ครับแยก ใช่ครับ
เก็บรักษาไว้อย่างดี
ใช่ครับมันมีห้องเก็บผ้าไหมพวกนี้ มือช่างต่างๆเรามีทำ
อ๋อ ดีมากเลยอ๋อ
นี่เป็นผ้าไหมนะครับ
อันนี้เป็นอะไรฮะเนี่ย
เป็นผ้าไหมครับ
เป็นผ้าไหมใช่ไหม
นะครับเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านนะครับตรงนี้นะครับก็
ผ้าไหมนี่จำนำยังไงฮะ
ก็เราก็รับผืนละสามร้อยถึงห้าร้อยบาทนะครับ
อ๋อบาท
ครับ
พวกพวกนี้เป็นผ้าไหมทั้งหมดใช่ไหมครับท่านท่านผู้จัดการ
ผ้าไหมหมดเลยครับผ้าไหม ครับผม
อะไรครับเนี่ย
แล้วก็มีตู้เย็นนะครับมีทีวี นะครับ ตัวนี้ครับ
อุปกรณ์ช่างทั้งหมดเลยนะนี่
ใช่อุปกรณ์ช่างครับมีหมดเลยครับนี่ นะ ดูแลช่วงนี้นะครับ เนี่ยชาวบ้านก็แต่ละคนก็จะมีทรัพย์ของตัวเองที่เขาเรียกอะไร
โอ้เยอะมากช่วงนี้เยอะมากใช่ไหมครับท่าน
เยอะมากครับช่วงนี้มีคนมาใช้บริการเยอะมากครับ
อันนี้ตามราคาประเมินใช่ไหมครับท่าน
ใช่ครับแล้วก็ประเมินตามราคาท้องตลาดนะครับร้อยล้านก็ได้พี่ ร้อยล้านบาทจะเหลือเฟือแล้ว
ไม่มาตอนคนเยอะเนาะ
เขาเก็บไว้อย่างดีเลย อืม
คุณยายเจือ จ้ะ ได้สองหมื่นสองครับ
ได้สองหมื่นเอาเท่านั้นแหละ
เอาเต็มเลยเนาะ
โอเค
เปิดเทอมวันแรกเนี่ย
เออช่วงนี้เปิดเทอมแรกลูกค้าใช้บริการค่อนข้างเยอะนะครับก็มีก็ลูกค้านำทรัพย์สินของตัวเองที่มีอยู่นะครับมาเป็นค่าใช้จ่ายในการเปิดเทอมนะครับก็มีพวกทองคำพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะครับ ก็ทางโรงแรมก็ ยินดีที่จะบริการทุกท่านนะครับ
ครับส่วนมากแล้วไอ้ทรัพย์สินที่เอามาส่วนมากเป็นอะไรครับ
เอ่อแปดสิบเปอร์เซ็นต์นี่เป็นทองคำนะครับแล้วก็จะเป็นพวก ทีวีตู้เย็นเครื่องซักผ้า อุปกรณ์ช่างนะครับต่างๆนะครับเราก็ได้ตีราคาตามระเบียบของเรานะครับ
ครับผมครับได้เตรียมเงินไว้หมุนเวียนสำหรับรองรับลูกค้า
ตอนนี้ มีอยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบล้านนะครับนะครับที่จะรองรับการบริการประชาชนในช่วงเปิดเทอมครับ
ครับอัตราดอกเบี้ยคิดยังไงครับ
เอ่อตอนนี้คือ เงินต้นไม่เกิน ห้าพัน บาทนะครับเราคิดเอ่อห้าสิบสตางค์ต่อเดือนนะครับเงินต้นเกินกว่า ห้าพัน แต่ไม่เกิน สามหมื่น เราคิดร้อยละหนึ่งบาทต่อเดือนนะครับเงินต้นเกินกว่า สามหมื่น บาทขึ้นไปถึง หนึ่งแสน บาทนะครับเราคิดร้อยละหนึ่งบาทยี่สิบห้าสตางค์ต่อเดือนนะครับแต่ตอนนี้เรามี เอ่อเขาเรียก นโยบายลดดอกเบี้ยให้กับประชาชนนะครับ ช่วงเปิดเทอมนะครับ ก็คือเงินต้นไม่เกิน ห้าพัน บาทนะครับ เราคิด ยี่สิบห้า สตางค์ต่อเดือนนะครับ เงินต้นเกินกว่า ห้าพัน บาทขึ้นไปนะครับ เราคิด หนึ่ง บาทต่อเดือนนะครับ ทางนี้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สิ้นสุดวันที่ สามสิบ มิถุนายนนะครับ ก็เชิญชวนประชาชนทุกท่านนะครับ มาใช้บริการของสถานธนานุบาลเทศบาลเมืองศรีสะเกษครับ